มในที่สุด ในช่วงเช้าเมื่อชิกะต้องมารับผิดชอบประกันตัวเขาออกมา ชิกะโกรธจัดและคิดว่าโคตะพยายามจะซื้อบริการทางเพศ และเขาก็ไม่เคยพร้อมที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวเลย เธอเสนอให้พวกเขาแยกกันอยู่ชั่วคราว และขอให้เขาอยู่กับลูกสาวเพียงลำพัง หลังจากนั้นโคตะก็ใช้เวลาอยู่กับลูกสาวของเขา ทำให้เขารู้สึกหวั่นไหวอยู่ชั่วขณะหนึ่ง เพื่อระบายความไม่พอใจที่เธอมีต่อโคตะ ยูมิผู้ไม่เจอโคตะมานานแล้ว จึงชวนเขาไปดื่มเหล้าด้วยกัน โคตะดื่มจนเมามายและหลับไปที่บ้านของยูมิ เขารู้สึกต้องการยูมิอยู่ชั่วครู่หนึ่ง ขณะที่โคตะหลับอยู่ชิกะก็ได้ปรึกษายูมิเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการไม่มีเพศสัมพันธ์หลังจากมีลูก ยูมิบอกเธอว่าสามีของเธอเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีเยี่ยม และการมีสัมพันธ์สม่ำเสมอในชีวิตคู่เป็นสิ่งสำคัญเพียงใด ระหว่างทางกลับโรงแรมโคตะคิดว่าเรื่องราวของยูมิจะช่วยให้จิตใจของชิกะอ่อนลงได้ ชิกะตอบว่ายูมิแค่พูดถึงเรื่องดีๆของสามีเธอเท่านั้น และในที่สุดพวกเขาก็ประสบความสำเร็จในการมีสัมพันธ์ใกล้ชิดกันเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งสองก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง พวกเขาเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันและมีช่วงเวลาที่มีความสุขมาก โคตะสัญญาว่าหากเขาได้รับค่าบทภาพยนตร์เขาจะพาครอบครัวไปเที่ยวอีกครั้ง โคตะตกใจจนพูดไม่ออก เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ชิกะเหนื่อยหน่ายกับความไร้ความสามารถของเขามากจนทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอจึงบอกว่าพวกเขาควรแยกทางกัน เธอบอกว่าตราบใดที่โคตะยังคงพึ่งพาเธออยู่เขาจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้ และเธอไม่สามารถรับผิดชอบเขาได้อีกต่อไปแล้ว เป็นครั้งแรกที่โคตะได้เห็นชิกะในสภาพที่อ่อนแอและแตกสลาย ทำให้เขารู้สึกผิดอย่างมหันต์ เขารู้สึกตัวว่าตัวเองเป็นสามีที่ไร้ความสามารถ โคตะอ้อนวอนขอโอกาสอีกครั้ง เขากอดครอบครัวและสัญญาว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น คืนนั้นเองโคตะก็เริ่มเขียนบทภาพยนตร์เรื่องใหม่ เขามองดูคราบเก่าของกางเกงขายาวสีแดงของชิกะ และนึกถึงเรื่องราวเมื่อหลายปีก่อนที่ชิกะเคยซื้อกางเกงสีแดงเป็นโหลมาใส่ เพื่อขอให้เขามีโชคดีและประสบความสำเร็จ โคตะตระหนักว่าชิกะได้เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขามาตลอด และเขาก็รู้สึกซาบซึ้งใจอย่างสุดซึ้ง เขาพึมพำคำว่า ฉันรักเธอ ข้างๆชิกะที่หลับไหล พร้อมกับความรู้สึกผิดและคำมั่นสัญญาว่าจะพยายามอย่างเต็มที่ ในจังหวะที่ซาบซึ้งนี้ชิกะกลับผายลมออกมาทำลายบรรยากาศจนหมดสิ้น แต่โคตะก็เพียงแค่เปิดหน้าต่างและหวนกลับไปสู่ความซาบซึ้งใจอีกครั้ง ระหว่างทางกลับบ้านบนรถไฟชิกะหลั่งน้ำตาออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันคือน้ำตาแห่งความหวังและความตื้นตันใจ เพราะเธอเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ในเวลาไม่นานบทภาพยนตร์เรื่องใหม่ของโคตะก็ได้รับการเซ็นสัญญาสำหรับการสร้างภาพยนตร์ ขณะที่ชิกะช่วยโคตะพิมพ์บทเธอจึงรู้ว่าตัวละครหลักได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวเธอเอง ในที่สุดความรักของทั้งสองก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม เรื่องราวของพวกเขาก็จบลงด้วยความสุขอย่างแท้จริง หน้าจอสองครั้งจะโชคดีนะ